OverTopup ร้านบริการรับเติมเกมราคาถูก เพื่อนๆสามารถใช้บริการได้หลากหลายเกมตามภาพเลยนะครับ โดยหากใครที่สนใจอยากจะใช้บริการของทางร้าน ก็สามารถติดต่อผ่านลิงก์ที่ผมได้ทิ้งเอาไว้ใต้ description ได้เลยครับ ถูกดี ปลอดภัย no refund ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ในประวัติศาสตร์อันยาวนานของจักรวาล มีช่องว่างมากมายจนเกินไป ความยาวของระยะเวลานั้นมันห่างไกลกันมากจนเกินขีดจำกัดความรู้ทั่วไปของมนุษย์ในปัจจุบันครับ ไม่เพียงเท่านั้นยังมีเทพดาราแห่งความลึกลับที่ไล่ทำลายบันทึกอันล้ำค่าที่ได้เขียนอธิบายเรื่องราวในอดีตไปจนหมดสิ้น ดังนั้นประวัติศาสตร์ต่างๆในอดีตของจักรวาลจึงเป็นเรื่องที่คลุมเครืออย่างมากครับ แต่ถึงแม้จะเป็นอย่างนั้นเรื่องราวที่เก่าแก่ที่สุดที่มนุษย์พอจะค้นหาได้ก็ได้ให้ข้อมูลกับเราว่าจักรวาลแห่งนี้ครับก่อกำเนิดขึ้นมาก่อนที่เทพดาราจะปรากฏตัวขึ้นซะอีก ซึ่งในตอนนั้นจักรวาลก็เต็มไปด้วยความว่างเปล่าที่ไม่สามารถจะจินตนาการได้ แต่ณความว่างเปล่านั้นก็ได้มีสิ่งมีชีวิตที่อัศจรรย์ซึ่งเรียกกันว่าเลเวลทานอาศัยอยู่ ซึ่งหลังจากที่เหล่าเทพดาราได้กำเนิดขึ้นมาเลเวลทานก็ได้หายไป ซึ่งตามตำนานก็เล่าว่าเทพดาราแห่งความโลภโอโรโบรอสเป็นเลเวทานตัวสุดท้ายที่หลงเหลืออยู่ครับ ซึ่งเราก็ไม่สามารถรู้ได้นะครับว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า แต่ถึงแม้โอโรโบรอสจะเป็นเลเวทานตัวสุดท้าย แต่โอโรโบรอสก็ยังไม่ถือว่าเป็นเทพดาราที่เก่าแก่ที่สุดนะครับ ตามตำนานที่ได้ถูกบันทึกเอาไว้ เทพดาราที่เก่าแก่ที่สุดมีนามว่าคิวริพอร์ตเทพดาราแห่งการอนุรักษ์นั่นเองครับ ซึ่งในวันนี้ทาง Channel Sketcho จึงจะมาเล่าเรื่องราวของคิวริพอร์ตให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าเรื่องราวของคิวริพอร์ตที่ผมกำลังจะเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังเนี่ยเป็นข้อมูลที่ based on มาจาก Data ภายในเกมของ patch หนึ่งจุดหนึ่ง เท่านั้น ดังนั้นครับถ้าเกิดในอนาคตมีการอัปเดตอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับเทพตนนี้ เดี๋ยวผมจะกลับมาทำคลิปวิดีโอเพื่อเสริมข้อมูลให้ทีหลังแล้วกันนะครับ ต้นกำเนิดของคิวริพอร์ตนั้นตอนนี้ภายในตัวเกมก็ยังไม่ได้บอกออกมาอย่างแน่ชัดนะครับว่าเทพดาราตนนี้มีต้นกำเนิดและมีความเป็นมาอย่างไรกันแน่ แต่ตามบันทึกต่างๆนั้นก็ได้ระบุแล้วก็ให้ข้อมูลกับเราว่าคิวริพอร์ตเป็นเทพดาราที่เก่าแก่ที่สุด โดยตามบันทึกขององค์กรสันติภาพแห่งดวงดาวที่ได้บันทึกเอาไว้นั้นก็ได้บอกกับเรานะครับว่าราชาแห่งอัมพันธ์คิวริพอร์ตนั้นเป็นเทพดาราโบราณที่รอดชีวิตมาจากสงครามสนธยา ซึ่งรายละเอียดของสงครามสนธยาในตอนนี้ทางตัวเกมก็ยังไม่เปิดเผยเช่นเดิมครับว่ามันคือสงครามอะไรกันแน่ แต่ดูจากบริบทของชื่อสงครามแล้วก็ระยะเวลาที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วนะครับ มันก็น่าจะเป็นสงครามในอดีตที่แสนยาวนานมาแล้วนั่นเองนะ องค์กรสันติภาพแห่งดวงดาวยังบอกกับเราอีกนะครับว่าเทพดาราแห่งอนุรักษ์ได้รับรู้ถึงการกลืนกินครั้งใหญ่ที่ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ตัวของคิริพอร์ตจึงได้สร้างกำแพงที่ยาวนับปีแสงขึ้นมา เพื่อที่จะได้ปกป้องเหล่าสิ่งมีชีวิตเอาไว้ครับ โดยเครื่องมือที่คิริพอร์ตใช้ในการสร้างกำแพงขึ้นมาก็คือค้อนนั่นเอง โดยทุกๆการเหวี่ยงค้อนหนึ่งครั้งของคิริพอร์ตจะเท่ากับหนึ่งยุคอัมพันธ์ครับ แต่ตรงนี้เนี่ยดูเหมือนจะมีข้อที่ต้องทำความเข้าใจอยู่นิดหน่อยนะ เนื่องจากการเหวี่ยงค้อนในหนึ่งครั้งของคิริพอร์ตครับใช้เวลาไม่เท่ากัน ดังนั้นในแต่ละยุคอัมพันธ์จึงสั้นยาวไม่เท่ากันตามไปด้วยครับ โดยถ้าเกิดเรานำปีของยุคอัมพันธ์มาเปรียบเทียบกับปีการบุกเบิกของอากิวิลลี่แล้วล่ะก็หนึ่งยุคอัมพันธ์ก็น่าจะมีเวลาอยู่ราวๆประมาณ เจ็ดสิบหกถึงสอง องร้อยสี่สิบ ปีนั่นเองครับซึ่งจากข้อมูลขั้นต้นที่ผมได้ทำการอธิบายไปเนี่ยเพื่อนๆจะสังเกตเห็นนะครับว่าข้อมูลส่วนใหญ่เนี่ยจะอ้างอิงมาจากบันทึกและคำบอกเล่าขององค์กรสันติภาพแห่งดวงดาวโดยหลายๆคนก็คงสงสัยกันใช่ไหมครับว่าแล้วไอ้องค์กรสันติภาพแห่งดวงดาวเนี่ยมันเกี่ยวข้องอย่างไรกับ Qliphoth โดยถ้าจะให้พูดตรงๆแบบขวานผ่าซากเลยก็สามารถบอกได้นะครับว่าองค์กรสันติภาพแห่งดวงดาวเนี่ยเป็นสาวกของเทพดารา Qliphoth นั่นเองครับแต่จุดเริ่มต้นขององค์กรสันติภาพแห่งดวงดาวนั้นมีความเป็นมาอย่างไรนะครับเราก็ต้องมาพูดคุยกันถึงตรงจุดนี้นั่นเององค์กรสันติภาพแห่งดวงดาวครับเป็นองค์กรขนาดใหญ่ที่มีอิทธิพลอย่างมากในจักรวาลของ Honkai Star Rail เนื่องจากพวกเขาเป็นองค์กรกลุ่มธุรกิจขนาดใหญ่ที่ส่งเสริมการค้าเสรีในจักรวาลครับแต่ในสายตาของเราผู้คนในจักรวาลเนี่ยมองว่าองค์กรสันติภาพแห่งดวงดาวเป็นองค์กรที่มีวิธีการดำเนินงานแบบเผด็จการในโลกของธุรกิจครับเนื่องจากองค์กรสันติภาพแห่งดวงดาวเนี่ยเป็นผู้ควบคุมสกุลเงินและผูกขาดทรัพยากรแทบจะทั้งหมดเอาไว้นั่นเองนะแต่ถึงแม้จะเป็นอย่างนั้นครับทรัพยากรอันมากมายมหาศาลที่องค์กรมีเนี่ยก็เพื่อเป็นการสนับสนุนให้กับเทพดารา Qliphoth โดยเฉพาะครับซึ่งก่อนที่องค์กรสันติภาพแห่งดวงดาวจะยิ่งใหญ่ได้ขนาดนี้มันก็เริ่มขึ้นมาจากจุดเล็กๆจุดเดียวเพียงเท่านั้นในอดีตอันยาวนานครับได้มีมนุษย์ตัวเล็กๆกลุ่มหนึ่งได้เห็นซึ่งการกระทำของเทพดาราแห่งการอนุรักษ์เข้าพวกเขาคิดว่าการกระทบกันของพื้นที่ย่อยในกาแล็กซี่ได้ส่งผลทำให้ท้องฟ้าปั่นป่วนและแผ่นดินสั่นสะเทือน Qliphoth เทพดาราผู้เงียบงันจึงได้เริ่มสร้างกำแพงแห่งกาแล็กซี่ขึ้นมาดังนั้นการกระทำของ Qliphoth สำหรับพวกเขาแล้วมันจึงเป็นอะไรที่มีค่าและน่ายกย่องอย่างมากครับมนุษย์กลุ่มเล็กๆกลุ่มนั้นจึงอ้างตัวว่าพวกเขาได้รับคำทำนายจากเทพและพวกเขาจึงได้เริ่มลงไม้ลงมือในการช่วยเหลือ Qliphoth ในการที่จะสร้างกำแพงขึ้นเพราะพวกเขานั้นอยากจะช่วยเทพดารา Qliphoth นั่นเองครับแนวคิดในตอนเริ่มต้นของพวกเขาจนถึงปัจจุบันนั้นเชื่อว่าจักรวาลกำลังตกอยู่ในอันตรายการสร้างกำแพงจึงกลายเป็นเรื่องที่เร่งด่วนมากขึ้นมนุษย์ตัวเล็กๆเหล่านั้นไม่ได้มีเจตนาที่จะเลียนแบบวีรกรรมอันยิ่งใหญ่ของเทพดาราของพวกเขาครับพวกเขาจึงได้รวมตัวกันเป็นกลุ่มและเรียกตนเองว่าทีมสนับสนุนของเทพดาราพวกเขานั้นยินดีที่จะอุทิศทุกอย่างให้กับ Qliphoth ซึ่งด้วยพลังและแนวคิดแบบนี้นั่นเองครับมันจึงทำให้ทีมสนับสนุนเนี่ยได้นำกองเรือไปยังระบบกลุ่มดาวต่างๆเพื่อหาซื้อวัสดุสิ่งก่อสร้างยกตัวอย่างเช่นหินไม้ทองและซูเปอร์ไทเทเนียมครับจากนั้นพวกเขาก็จะลำเลียงวัสดุก่อสร้างเหล่านั้นไปยังกำแพงแนวป้องกันของพื้นที่ย่อยในกาแล็กซี่อย่างต่อเนื่องเพื่อเป็นการเติมเต็มดวงดาวที่รกร้างว่างเปล่านั่นเองครับเมื่อระยะเวลาผ่านไปทีมสนับสนุนได้ล้อมรอบระบบดวงดาวที่อยู่ใกล้กับเทพดารา Qliphoth โดยระบบดวงดาวเหล่านั้นก็ได้กลายเป็นสถานที่ที่บรรดาเรือเก่าได้มาจอดเทียบท่าและก่อตัวขึ้นเป็นเส้นทางแรกเริ่มเหล่ากองเรือขนาดใหญ่นั้นมีความเชื่อที่ว่าการกระทำของเทพดาราจะต้องมีความหมายอย่างแน่นอนดังนั้นทีมสนับสนุนอย่างพวกเขาจึงได้เริ่มทำการค้าระหว่างดวงดาวข้างเคียงขึ้นมาซึ่งพวกเขาก็ได้เตรียมกองเรือที่มีความจุเพียงพอในการที่จะรับซื้อวัสดุหายากและมีค่า รวมถึงเงื่อนไขที่ยากจะปฏิเสธให้กับเหล่ากลุ่มดาวที่พวกเขาไปทำการค้าด้วยครับซึ่งพวกเขาก็ได้ทำการค้ากับกาแล็กซี่ต่างๆนับไม่ถ้วนโดยต่อมาทีมสนับสนุนก็ได้ควบคุมเส้นทางทางการค้าและข้อมูลทางธุรกิจมากมายพวกเขาได้ผูกขาดอำนาจทางการต่อรองราคาอีกทั้งยังเป็นหัวหอกในการกำหนดกฎหมายด้านการค้าของกาแล็กซี่อีกด้วยจากกองเรือเล็กๆที่เต็มไปด้วยสินค้าเล็กน้อยครับตอนนี้จึงกลายเป็นกองเรือที่เต็มไปด้วยหินเหล็กเส้นและซูเปอร์ไทเทเนียมมากมายพวกเขานั้นแล่นผ่านเทพดารา Qliphoth ไปมาราวกับฝูงแมลงเทพดารา Qliphoth นั้นไม่เอ่ยสิ่งใดและก็ไม่เคยชายตามองพวกเขาเลยแม้แต่น้อยซึ่งเมื่อเวลาผ่านไปครับการค้าขายกับระบบดวงดาวใกล้เคียงก็ไม่เพียงพอสำหรับทีมสนับสนุนอีกต่อไปเนื่องจากทีมสนับสนุนในตอนนี้นั้นเริ่มมีขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเมื่อเป็นดังนั้นสองผู้ชาญฉลาดของทีมสนับสนุนจึงตั้งใจที่จะออกสำรวจกาแล็กซี่ให้ลึกยิ่งกว่าเดิมจากทีมสนับสนุนจึงได้เปลี่ยนชื่อกลายเป็นองค์กรสันติภาพแห่งดวงดาวและถูกจัดตั้งขึ้นเป็นองค์กรขึ้นมาโดยองค์กรสันติภาพแห่งดวงดาวนะครับในภาษาอังกฤษเนี่ยจะเรียกว่า Interastral Peace Corporation หรือเรียกสั้นๆว่า ไอ พี ซี ครับซึ่งต่อไปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะเรียกสั้นๆว่า ไอ พี ซี แล้วกันนะครับโดย ไอ พี ซี ได้เสนอสินค้าทุกสิ่งที่ดาวดวงอื่นสนใจและตั้งราคาที่ยุติธรรมขึ้นมาด้วยสิ่งที่เรียกว่าเครดิตตั้งแต่นั้นมาครับเส้นทางการค้าของกาแล็กซี่จึงได้ถือกำเนิดขึ้นดาวทุกดวงที่เข้าร่วมเครือข่ายธุรกิจของ ไอ พี ซี จะสามารถใช้สกุลเงินและได้รับการบริการแบบเดียวกันได้เรือการค้าภายใต้ระบบเครดิตแล่นไปมาท่ามกลางทะเลแห่งดวงดาวเส้นทางการค้าที่ทับซ้อนกันได้ก่อตัวเป็นเครือข่ายของกาแล็กซี่เรือที่เต็มไปด้วยสมบัติล้ำค่าจากดวงดาวอันห่างไกลได้แล่นผ่านเทพดารา Qliphoth นับครั้งไม่ถ้วนราวกับหิ่งห้อยไปมาแต่เทพดาราครับก็ยังคงนิ่งสงบเหมือนเดิมวัสดุก่อสร้างที่สะสมมาตั้งแต่สมัยของทีมสนับสนุนได้เติมเต็มดาวทุกดวงที่รายล้อม Qliphoth และจำนวนก็มีแต่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไม่ได้ลดลงเลยเทพดารา Qliphoth นั้นไม่ได้มีความตั้งใจที่จะรับของกำนัลเหล่านี้ครับแต่เขาจะคอยเฝ้าดูอันตรายที่อาจเกิดขึ้นกับมนุษย์อย่างคาดไม่ถึงอยู่เสมอเขาจึงได้สร้างกำแพงขนาดมหึมาที่วัดได้ด้วยปีแสงขึ้นไปซึ่งอย่างองค์กรเล็กๆจากทีมสนับสนุนจนกลายมาเป็น ไอ พี ซี องค์กรขนาดใหญ่ในกาแล็กซี่นะครับพวกเขาจ้องมองไปยังรูปปั้นยักษ์ใหญ่ที่ไร้ศีรษะหรือเทพดารา Qliphoth พวกเขาไม่เคยรู้สึกว่าความพยายามของพวกเขานั้นไร้ประโยชน์เลยแม้แต่น้อยซึ่งพวกเขาก็มีความคิดที่ว่าความพยายามและความมั่งคั่งที่งอกเงยทั้งหมดนี้ล้วนมีเอาไว้เพื่อ Qliphoth และจะตอบสนองต่อความปรารถนาของเทพดาราในยามที่ต้องการครับซึ่งเอาจริงๆแล้วครับมันก็ยังมีเรื่องราวและวีรกรรมมากมายที่เกี่ยวข้องกับองค์กรสันติภาพแห่งดวงดาวหรือ ไอ พี ซี ที่น่าจะเล่าได้อีกนะครับแต่ผมมองว่าเดี๋ยวมันจะกลายเป็นคลิปขององค์กรแห่งสันติภาพดวงดาวเข้าดังนั้นผมจะหยุดไว้แค่นี้แล้วกันนะครับเอาไว้เล่าเรื่องราววีรกรรมของพวกเขาแล้วก็วีรกรรมความรวยขององค์กรนี้ในอนาคตแล้วกันนะแต่ถึงแม้จะเป็นอย่างนั้นครับเรื่องราวทั้งหมดในตอนนี้มันจึงทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะพูดได้เต็มปากนะครับว่าองค์กรสันติภาพแห่งดวงดาวเป็นองค์กรที่ร่ำรวยที่สุดในจักรวาลเลยก็ว่าได้ ซึ่งหลังจากที่ฟังเรื่องราวทั้งหมดไปแล้วนะครับเพื่อนๆหลายๆคนก็คงสงสัยใช่ไหมครับว่าทำไมเรื่องราวของคิริพอตมันค่อนข้างน้อยจังโดยส่วนตัวแล้วผมก็คิดแบบนั้นเหมือนกันครับถึงแม้ว่าตัวของเขาเนี่ยจะเป็นเทพดาราที่ถือได้ว่าเก่าแก่ที่สุดในจักรวาลนะแต่การกระทำของคิริพอตนะครับมันก็เรียบง่ายแล้วก็ไม่มีอะไรหวือหวามันจึงทำให้รอบๆตัวเขาเนี่ยไม่ค่อยมีเหตุการณ์อะไรที่น่าจะเล่าแล้วก็ตื่นเต้นได้เลยนะเขาเพียงแค่ทำการเหวี่ยงค้อนเพื่อสร้างกำแพงขึ้นมาเท่านั้นครับแต่เอาจริงๆแล้วครับเรื่องราวของเขามันก็ยังมีความลับซ่อนอยู่นะจากบันทึกการพัฒนาที่สองของ Simulate Universe ที่เกี่ยวข้องกับคิริพอตนะครับเราจะได้รับข้อมูลมาจากเฮอร์ธาว่าความจริงแล้วครับในช่วงยุคอำพันธ์ที่ศูนย์ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบมันไม่ได้ว่างเปล่าเหมือนกับที่องค์กรสันติภาพแห่งดวงดาวได้กล่าวเอาไว้ซึ่งเหล่านักวิชาการที่นับถือเทพดาราแห่งปัญญาก็ได้สืบค้นจนพบกับเรื่องราวทางโบราณคดีมาว่าเหล่าเลเวทานยังมีชีวิตอยู่ในตอนที่คิริพอตได้กลายเป็นเทพดารานั่นเองครับซึ่งเรื่องนี้ครับมันตรงข้ามกับคำกล่าวของ ไอ พี ซี ที่บอกเอาไว้ว่าคิริพอตนั้นถือกำเนิดขึ้นมาจากที่เหล่าเลเวทานนั้นได้สูญสิ้นไปแล้วนั่นเองและมันก็ยังมีสมมติฐานขึ้นมานะครับว่าน่าจะเคยมีเทพดาราตนอื่นก่อนหน้าคิริพอตด้วยซ้ำแต่องค์กรสันติภาพแห่งดวงดาวครับไม่สนับสนุนการวิจัยประเภทนี้พวกเขาจึงใช้เงินทุนลงมาบีบให้แผนกนิเวศวิทยาดาราจักรล้มเลิกโครงการทางโบราณคดีพวกนี้ไปว่าง่ายๆก็คือใช้อำนาจทางการเงินอุดปากไปนั่นเองครับซึ่งตรงนี้นั่นแหละครับจึงทำให้ประวัติศาสตร์ของ Star Rail เนี่ยเกิดความกำกวมขึ้นมาดังนั้นเรื่องราวในอดีตที่ยังไม่ถูกเปิดเผยนี้จึงถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งความลับของคิริพอตที่น่าสนใจไม่น้อยเลยครับเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเทพดาราคิริพอตคนนี้หรืออยากให้ผมเนี่ยทำเกี่ยวกับเทพดาราตนไหนอีกก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ใต้ description ได้เลยนะครับและถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่อยากที่จะพลาดคลิปวิดีโอต่อๆไปแล้วก็ผมก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ยังไงผมก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ